คลังออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ IGNITE THAILAND ท่องเที่ยว สุขภาพ อาหารปลอดต้น 6 เดือนฟรีค้ำประกันสินเชื่อ 2 ปี ดร.เผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ว่าเพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ Thailand Vision IGNITE THAILAND ยกระดับไทย สู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้ออกมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ IGNITE THAILAND เพื่อสนับสนุนเงินทุนใน 3 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย ได้แก่ 1. ศูนย์กลางการท่องเที่ยว Tourism Hub 2. ศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพ Wellness Medical Hub และ 3. ศูนย์กลางอาหาร Agriculture Food Hub วงเงินรวม 5,000 ล้านบาท วงเงินต่อรายสูงสุด 10 ล้านบาท ระยะเวลากู้ไม่เกิน 10 ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละ 2.5 ต่อปีใน 2 ปีแรกปลอดชำระเงินต้น 6 เดือน นอกจากนี้ยังมีกลไกการค้ำประกันสินเชื่อผ่านบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.เพื่อให้ผู้ขอสินเชื่อได้รับสินเชื่อตามโครงการได้เพียงพอกับความต้องการดำเนินธุรกิจโดยฟรีค่าธรรมเนียมการค้ำประกันใน 2 ปีแรก และค่าธรรมเนียมเพียงร้อยละ 0.75 ต่อปีในปีที่ 3 4 โครงการสินเชื่อ IGNITE THAILAND จะช่วยสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเป้าหมายเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเพียงพอสำหรับการพัฒนาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจและยกระดับประเทศไทย สู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกตามที่รัฐบาลประกาศวิสัยทัศน์ IGNITE THAILAND